ทักทายตอนแลงๆ ตอนบ่ายๆ ตอนนี้เวลา 5 โมงแลง 5 โมงกว่าๆ 5 โมง 15 ของประเทศเดนมาร์กค่ะ มาอีกแล้วเด้อ คนเก่าคนเดิม ออกสวนไม่ได้เพราะว่าฝนมันตก นี่ก็จะมา
Jeg kan godt lide det der, der hedder nå, nå.
อันวันนี้สิมาเฮ็ดอันแอปเปิ้ลกวนพี่น้อง ใช้แฉเบิ่งหน่วย มิเคกินหมด อันเหลือไว้หน่วยหนึ่ง มิเคกินหมดแล้ว ผัวดิฉันกินหมดแล้ว เขาก็เลยอันมาลองกวนครั้งแรกที่จะต้องกวนคือแอปเปิ้ลกวนเด้อพี่น้อง อันนี้กวน กวนได้ประมาณ 40 กว่านาทีแล้วมันยุบ พอเอามาก็หาปอกเปลือกออก ปอกเปลือกออกอะ ปอกเปลือกหั่นพอเส้นประมาณนั่นน่ะพี่น้อง แล้วก็เข้าเครื่องปั่น เครื่องปั่นเราก็อยู่ตรงนี้ ปั่นเสร็จแล้วก็มากวนเด้อพี่น้อง กวนให้มันแข็งนะแม่ ให้มันข้น เอ้ย เขาก็บ่เคยเฮ็ดดอกเด้อพี่น้อง ครั้งแรกนี่ละ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนที่มันเป็น แล้วก็อันนั้นแล้วมันแข็งแล้วก็จะใส่อันตู้อบเด้อพี่น้อง เขาก็จะเตรียมอันหยังกระดาษ เขาเอิ้นกระดาษหยัง กระดาษที่เวลาเราเอามาไอ้นั่น กระดาษไขนั่นแหมพี่น้อง กระดาษไขนี่ เวลาเขาอบขนมปังอะไรมันจะไม่ติดในนะ นี่ข้อยเตรียมกระดาษไว้แล้วพี่น้อง ก็จะใส่นะ มิเค มิเคก็ว่าแซ่บ ซิมเบิ่งแล้วพี่น้องนะ บ้านเราก็กวนบักม่วง บักม่วงกินแล้วก็ติดแข้ว สงสัยแห้งบ่พี่น้อง อันนี้จะมันพอประมาณ แต่เบิ่งมันสิคือกันบ่ คงจะอร่อย แต่ชิมดูแล้วมันอร่อยอยู่ มันก็รสชาติของที่เราชอบ รสชาติของที่เรากินกำลังดีนะพี่น้อง เป็นแอปเปิ้ลกวนเด้อพี่น้อง มิเค
Ja.
ฮักเอื้อยเท่าลา อย่าไปซ่าไทบ้านเพิ่นเว้า ถึงว่านั้นเอื้อยจะเฒ่า ถึงเฒ่าก็ยังเร้าใจ ว้าย มันกระเด็นปอน เตรียมตู้อบเลย ตู้อบแล้วพี่น้อง เพราะว่าหยัง เฮาบ่มีแดด ก็ต้องเอาตู้อบ เอาตู้อบ มันบอกว่าเขาเอา 150 องศา เอาชั่วโมงหนึ่ง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ออกมามันจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวคอยดูคอยลุ้นเด้อ คลิปต่อไปว่ามะม่วง เอ้ย แอปเปิ้ลกวนมันจะเป็นขนาดไหน มันแซ่บขนาดไหน ขนาดชิมตอนนี้ยังแซ่บเลย ถ้าไป
Hvad betyder det? Nej, nej.
ไปนะนะ
Hvad betyder det?
โอ้ กระเด็นนะ โอ้ย มิเคอย่าแค่พวกลาใด
Hvad?
จักมันหยังพ่อใหญ่นี่ก็อยากรู้อยากเห็น
Nej, nej.
เห็นแล้วนะ มันแห้งแล้ว
Mærkelige, sådan lidt,
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มา แอปเปิลกวนก็จะขอเข้าตู้อบก่อนเด้อพี่น้อง ขอวางโทรศัพท์ก่อนนะจ๊ะ